ครับสุขีมันเสมอมันเครือใหม่นะครับท่านผู้ชมเนาะความทุกข์ก็อย่าให้ได้ความไข่ก็อย่าเข้า ให้มีนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักนะครับสู่หม่องสู่บอนเด้อนะครับสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้นะครับแอดนะครับกาสิได้นำเสนอคลิปนี้เนาะสิได้นำเสนอเลขสูตรคือเก่าคือหลังนั่นแหละท่านผู้ชมที่แอดเคยเรียนไว้นะครับว่าช่วงนี้แอดนะครับได้เลขสูตรนะครับจาก FC นะครับหลายๆท่านเนาะ เพิ่นเบิ่งมาแล้วนะครับเปิดติดต่อมานะครับอยาก เสนอนะครับอยากแบ่งปันเนาะ นะครับสูตรก็คือสูตรแหละครับท่านผู้ชมนะครับศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็คือกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับ คือกันนะครับอาจสิมาหรือบ่มานะครับก็ล้วนแล้วนะครับบ่มีไผหูนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาเว้าตามซื่อนะครับบ่มีไผหูนะครับว่าเลขมันสิออกตัวใดนะครับ คนในกองฉลากเองก็จักสิหูจักบ่กับบ่จักคือกัน <laughs> แต่น่าสิหูอยู่แล้วเนาะเว้านะครับ ก่อนที่สิได้มาเว้านะครับ ว่าสูตรนี้แอดได้มาได้ใสนะครับเว้าสู่กันฟังก่อน นะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาเว้าสู่กันฟังก่อนเนาะจักหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ เมื่อคืนนะครับท่านผู้ชมนะครับจำได้เนาะ เว้านะครับเมื่อคืนก่อนนะครับ เมื่อคืนนี่เนี่ย ท่านผู้ชมเนาะแอดลงคลิปนะครับคลิปนี้เนาะ นะครับเป็นคลิปของอาจารย์ต้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นคลิปของอาจารย์ต้นนะครับที่แอดลงไปเมื่อคืน พอตกคืนมานะครับท่านผู้ชมเนาะแอดโอ้จะได้จะฝันดีนะครับสาว่าฝันแนวนี้เนาะ แอดว่าแอดไปได้จับปลานะครับ ปลาก็เป็นปลาชะโดนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้ ตัวใหญ่งามแห้งนะครับเมื่อคืนนี้เนาะ แอดยังแปลกใจอยู่ นะครับฝันในสี่นี่ มันสิคืออยู่ไดเนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับแอดฝันไหม ฝันว่าได้จับ ปลาลูกปลาในลูกปลาโดฝูงเนาะปลาลูกคอกไหม ลอยมาแดงเลยลูกมันเนาะ นะครับในความฝันนั่นแอดว่าแอดเอาอย่างดอกฝาดมันไหม ฝาดมันตายไหมแล้วก็ใส่ให้ก้นไปมุดเอามาให้นะครับ โอ้โตบักใหญ่หนึ่ง3 โลขึ้นนะครับปลาโอ้จะได้จะงามนะครับ โอ้สีมาตัวไหนเนาะปลาจับ7ปลา8 <laughs> อันนี้ความฝันนะครับท่านผู้ชมเว้าความฝันสู่ฟัง ปลา8จับ7 78บ่ท่านผู้ชม อยู่ในสูตรเพื่อนบ่มีแต่73เลย แต่ในความฝันนะครับ นอนหลายฝันหลายบ่ท่านผู้ชมเนาะนะครับแต่ความฝันของแอดจำได้นะครับเมื่อคืนนะครับ เลยเอามาเว้าสู่กันฟังเนาะนะครับ มันสิหรือมันสิเลขมันสิเข่าบ่ นะครับ ถ้าฝันแม่นๆนะครับงวดที่แล้วแอดก็ว่าแอดฝันแม่นอยู่เด้ งวดที่แล้วแอดฝันได้760นะครับก็ถึงสีบ่ตรงโตแต่ก็ สุด760นะครับตัดเลน2ตัวก็สีเข่าอยู่เนาะก็ถือว่าฝันไกลเคียงอยู่เด้แต่เมื่อคืนนี่ฝันว่าเลยได้ปลาใหญ่ไหม มันสิมา778ไหม ท่านผู้ชมเนาะลองเบิ่ง <laughs> นะครับอันนั้นคือความฝันเนาะนะครับ อันนี้นะครับมาเว้านะครับเรื่องของตัวนี้บ่แม่นดีกว่า เลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้นะครับแอดได้มาจาก FC นะครับ คนโคราชเนาะให้มาหลายมือแล้วนะครับแอดก็ยัง ยุ่งๆอยู่นะครับก็ช่วงนี้เพิ่นก็ให้ไปหลายช่องแล้วล่ะ นะครับแอดก็เลยลงสาจะน้อยนึงเนาะนะครับก็ มาสาดีกว่าบ่มาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> จึงแม่นแล้วคักนะครับ อาจจะได้เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะจะได้ก็ให้กำลังเอิกกำลังใจกับแอดนะครับผู้หายน้ำเนเด้อนะครับ กำลังใจของทุกๆท่านนะครับก็ ฝากไว้นะครับให้กด ไลค์กดแชร์นะครับผู้ที่บ่ท่านได้ติดตามแอดนะครับก็ กดติดตามให้แอดน้ำแน่นะครับเพราะว่าก็คืออีหยังล่ะอยากได้ยอด sub อยากได้ยอดวิวนะแล้วว่าง่ายๆเนาะตามภาษาคน เฮ็ดช่องเนาะนะครับเฮ็ดแล้วมีคนเบิ่ง ก็ดีเอิกดีใจเด้นะครับถ้าเลขเข้าห้างแต่ดีเอิกดีใจเนาะมือเลขออกเนี่ยบ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้าหรอก รุ่นนะครับรุ่นว่าเลขที่เฮ็ดออกเอาไปนำเสนอนั่นแล้วนะครับสีเข่าบอนะครับกับบริ นะครับก็พูดอีเว่าอีหลีนะครับผมก็อยากได้คลิปนั่นแหละแต่ถ้ามันบอกเข้ามานะครับลางโทษลางคนก็เสียความรู้สึกเด้ เพราะว่าลางคนนะครับก็คอมเมนต์มาอยู่นะครับคอมเมนต์มาว่าแอด หนูยังไม่เคยถูกกับแอดเลยแต่ก็สิเบิ่งให้ดอกเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อนะครับจริงๆก็ เอาเว้าตามซื่อเนาะท่านผู้ชมเนาะการเบิ่งคลิปนะครับก็หลายหลายคลิปนะครับหลายช่องนะครับสมือเพิ่นเปิดหาแนวทางให้กับเฮาเนาะผมว่ามันก็ดีอยู่เด้ นะครับ เพราะว่า ล่างเทือเนาะทางอีสานเหนือ ผู้อยู่อีสานล่างนี่ก็บ่จักได้ผู้อยู่ภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือก็บ่เคยเห็นเลยเนาะนะครับมีซื่อคือซุมือนี่ก็โอ้ได้เบิ่งนะครับขอบคุณทางยูทูบเบอร์เพิ่นนะครับฉะนั้นก็เบิ่งแล้วนะครับก็อย่าขี้ทีนะครับแค่กดไลค์กดถูกใจนะแม่ <laughs> เนาะทราบเพื่อสิได้คลิปมาแต่ละคลิปเนาะแต่ละช่องนะโอ้ยอย่างลังเทือนั่งยศดากด้านไปแล้วท่านผู้ชม มันไกลหลายเนาะ นะครับก็ย้อนอยาก สิได้นั่นแหละเว่าตามซื่อเนาะเฮาอาชีพนี่นะครับท่านผู้ชมจะได้ก็ฝากไว้เนาะบ่าวที่บ่าวผู้หายเนาะ นะครับมาเว้านะครับตอนนี้สูตร คนโคราชนะครับหลังจากที่เข้ามาสองงวด นะครับงวดที่ผ่านมาผิดนะครับเขางวดวันที่30 ธันวานะครับแล้วก็ วันที่ 17 มกรานะครับสองงวดติดนะครับเข้ามา พอมางวดวันที่1เมื่อกี้บ่เข้าเนาะ สูตรของเพิ่นนะครับ งวดเมื่อกี้บ่เข้านะครับ ก็บ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือแอดวาแหละครับสีแมนเทวดาหรือว่าสีแมนสูตรเก่งๆหงายทองมา หลายแล้วเนาะนะครับไอ้นี่เพิ่นก็บ่ท้อนะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้มาตลอด นะครับจังไดก็ให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชมเนาะมักกะตามบ่มักกะผ่านเด้อ นะครับบ่ว่ากันผมบ่บังคับนะครับกับผมมีหน้าที่นำเสนอให้กับพี่กับน้องเฮานะครับใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการตัดสินใจเด้อ นะครับสู้งวดในเพิ่นสิให้มานะครับแยกนะครับบนกับล่าง มางวดนี้นะครับท่านผู้ชม ชุดรวมเลยนะครับรวมมิตรมาเลยเนาะนะครับทั้งบนทั้งล่างเนาะ พี่น้องมักตัวใดก็ว่ากันไปนะครับ วิ่งนะครับวิ่งนะครับงวดนี้ เพิ่นเน้นมากนะครับอยู่ที่028นะครับท่านผู้ชมเนาะ028ผู้ใดมักนะครับเลขวิ่งเนาะก็จับแต่ว่าเพิ่นเน้นมาที่0กับ2ก็0มาอีหลีบ่พี่น้องเนาะ เพราะว่า01นะครับเลขของเพิ่นนี่ก็สิไปสิเข้าสูตรของเลขแอดอยู่เด้ เนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ3ตัวนี่เพิ่นสิจับมาให้นะครับ850นะครับแล้วก็852 812นะครับเลข3ตัวเนาะ ที่เพิ่นมักคักๆนี่ก็สิแม่น852ว่านะครับเพิ่นวงกลมไว้อยู่เนาะ นะครับ ในส่วนของ2ตัวนี่ มีทั้งหมด9หางนะครับท่านผู้ชมเนาะ กาซิมีนะครับ50 52 12 85 82 80 20 24 22นะครับนี่เป็นเลขนะครับบอได้แยกนะครับว่าบนหรือล่างให้ร่วมมาเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ข้างล่างสุดนี่เพิ่นก็สิมาเน้นอยู่เด้ เด่นบนนี่เพิ่น มักอยู่ที่52กับ20เด่นล่างนะครับ เพิ่นสิได้มานะครับ85กับ80 นะครับท่านผู้ชมนะครับ มันก็สิเข้าไปกับเลข สูตรของแอดอยู่เด้นะครับเลขสูตรของเพื่อนนี่สิมาคล้ายๆกันเนาะ นะครับนี่ก็เป็นเลขนะครับของ FC จากโคราชเนาะ นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ฝากไว้นะครับ งวด สองงวดนะครับแต่หลังจากปีใหม่สองงวดมานี่เข้าแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะครับนี่เริ่มใหม่ นะครับ นะครับจังไดก็ คอมเมนต์มาแบบให้กำลังเอิกกำลังใจกันเนาะเพราะว่าเพิ่นแอดก็บ่ได้ให้หยังเพิ่นเด้ นะครับเพิ่นบ่ได้หยังจากแอดดอกนะครับ อันนี้เพิ่นก็ขอบคุณนะครับแอดขอบคุณนะครับทาง FC จากโคราชเนาะ นะครับอยู่ซื่อๆเพิ่นก็ เอามาให้นะครับลางคนก็ด่าเพิ่นเด้นะครับถ้าเพิ่นอยู่ซื่อๆก็บ่เปลืองโตได้ <laughs> ก็อย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชมนะครับเลขมันมีเข้ามีหลุดเนาะ นะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณเพิ่นนะครับที่เพิ่นยังมีน้ำจิตน้ำใจนะครับ มาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องเฮาเนาะนะครับครับนี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งเนาะที่อยู่กับแอดมาดนนะครับ พ่อๆกับ ช่องของแอดตั้งขึ้นไปแล้วนะครับขอบคุณหลาย ๆ เด้อนะครับครับถ่ายสุดท้ายนี่นะครับแอดก็ต้องขออำลาพาจากเนาะ นะครับพอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ